เป็นเกมที่ได้รับกระแสคำชมอย่างหนักนะครับสำหรับ Stray เกมแนวผจญภัยจากทางผู้พัฒนา Blue Twelve Studio ที่เพิ่งจะวางจำหน่ายไปได้ไม่นานและก็ได้รับคำชมมากมาย โดยตัวเกมจะให้เราได้รับบทเป็นน้องแมวส้มที่พลัดตกลงไปในดินแดนลึกลับของหุ่นยนต์ทำให้เจ้าเหมียวตัวนี้นะครับจะได้พบเจอกับเหล่าเพื่อนมากมาย และมีเป้าหมายในการออกไปจากสถานที่แห่งนี้ และต้องพบเจอกับสิ่งมีชีวิตสุดแสนอันตราย หรือหุ่นยนต์ต่างๆที่คอยไล่จับเรา โดยเราจะต้องทำทุกวิถีทางทั้งวิ่งหนี ลอบเร้น ไขปริศนา หรือแม้กระทั่งหาของต่างๆ ภายในโลกไซเบอร์พังก์แห่งนี้ ซึ่งเหตุผลที่ทำให้ตัวเกมนะครับถูกพูดถึงและก็ได้รับคำชมอย่างมาก ก็คงจะเป็นในด้านแอนิเมชันของเกม ที่ทางผู้พัฒนานะครับจำลองท่าทางพฤติกรรมต่างๆ ได้เหมือนแมวจริง ๆ เป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นท่าเดิน ความซุกซน หรือท่าทางต่างๆ ที่คนรักแมวหรือทาสแมวทั้งหลายเนี่ยต้องกรี๊ดกร๊าดกับเจ้าแมวตัวนี้แน่นอน และถ้าหากว่าใครอยากรู้ว่ามันเหมือนขนาดไหน ก็คือมันเหมือนถึงขนาดที่ถ้าหากว่าคุณเปิดเกมนี้เล่นบนทีวี น้องแมวที่บ้านของคุณน่ะก็จะมานั่งดูเกมนี้ด้วย เพราะมันคิดว่ามันเจอเพื่อนใหม่เลยทีเดียว ซึ่งในทวิตเตอร์จะมีแท็กที่ชื่อว่า Cat Watch Stray ที่จะมีคนทั่วโลกถ่ายคลิปน้องแมวตัวเองนั่งดูเกม Stray กันมากมายเลยทีเดียว ซึ่งเกม Stray นะครับวางจำหน่ายแล้วบนเครื่อง PC ก็มีในร้านค้า Steam นะครับราคา 399 บาท หรือบนเครื่อง PlayStation ซึ่งถ้าหากว่าใครมี PlayStation Plus Extra ท่านก็สามารถไปเล่นเกมนี้ได้เลยบนแคตตาล็อกเกมฟรี และเนื่องจากกระแสเกม Stray สุด fever นี้ทำให้เรา G-Content เองนะครับก็จะมาแนะนำคอนเทนต์ที่สร้างมาเพื่อชาวรักแมวทั้งหลาย กับคลิปนี้ที่เราจะมาพูดถึงวิดีโอเกมที่จะทำให้คุณรับบทเป็นแมวเหมียว ซึ่งมันจะทำให้คุณนะครับได้คลั่งรักน้องๆกันมากกว่าเดิม และก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าบทความนี้ทางเรา G-Content หาข้อมูลต่างๆมาจากทางเว็บไซต์ต่างประเทศ ถ้าหากว่ามันผิดพลาดประการใด พวกเราก็ต้องฝากขออภัยไว้ด้วยครับ และก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหากัน ผมก็ต้องฝากให้ท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อให้เรา G-Content มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ และเกมที่ว่าจะมีอะไรบ้าง ไปชมกันเลย Catlateral Damage Catlateral Damage เป็นเกมแนว sandbox จากทางผู้พัฒนา Manegoware และ Firehose Game วางจำหน่ายออกมาในปี 2015 ครับ โดยตัวเกมนะครับจะนำเสนอมุมมอง First Person ที่จะให้เรานะครับได้ควบคุมเป็นแมว ออกไปอาละวาดระบายอารมณ์สร้างความเดือดร้อนให้แก่เหล่าผู้คนในสถานที่ต่างๆ ด้วยการใช้อุ้งมือน้อยๆของเราผลักทุกอย่างที่ขวางหน้าให้ตกลงมาพังของเรานั้น และเรานะครับก็จะสามารถสะสมคะแนนเพื่อเอาไปปลดล็อกแมวตัวอื่น ที่มีให้เลือกมากถึง 20 ตัวเลยทีเดียว อีกทั้งตัวเกมยังมีเวอร์ชัน VR เพื่อให้เรานะครับได้ออกไปสร้างความวินาศสันตโลได้มากขึ้นด้วย ซึ่งตัวเกมนะครับวางจำหน่ายอยู่ที่ร้านค้า Steam ในราคา 189 บาท และก็เวอร์ชัน PlayStation 4 Mushroom Cat Mushroom Cat เป็นเกมที่พัฒนาโดยทาง Anatoly Layinovsky นักพัฒนาชาวรัสเซีย ซึ่งตัวเกมเป็นเกมแนว Point and Click มาจำหน่ายมาในปี 2019 ที่จะให้เรานะครับได้เฝ้ามองฝูงแมวที่อาศัยอยู่บนเห็ดพิษขนาดใหญ่ โดยตัวเกมจะมีลายเส้นเป็นแนวการ์ตูนวาด ลายเส้นมีความกวนๆนิดๆ และเป้าหมายเดียวของผู้เล่นในเกมนี้ก็คือ การหาหมวกต่างๆที่ห้อยอยู่ตามฉากมาใส่ให้กับน้องแมว เพื่อต้อนรับฤดูหนาวที่กำลังมาถึง ซึ่งตัวเกมไม่ได้มี gameplay ที่ซับซ้อนอะไรครับ รวมถึงความยาวในการเล่นก็ใช้เวลาประมาณ 10 นาทีในการเล่นจบแล้ว แต่สิ่งที่ทำให้เกมนี้มันพิเศษก็คือการที่คุณเนี่ยจะได้ปล่อยตัวปล่อยใจไปกับเสียงดนตรีของเกมนั่นเอง ซึ่งตัวเกม Mushroom Cat เปิดให้เล่นฟรีบน Steam นะครับ รวมถึงตัวเกมยังมีภาค 2 ที่วางจำหน่ายไปเมื่อปี 2020 ที่ผ่านมา โดยรูปแบบการเล่นนะครับก็ยังคงเหมือนภาคแรก แต่ว่าภาค 2 ใครจะซื้อตัวเกมวางขายเพียงแค่ 23 บาทเท่านั้น Cat Quest Cat Quest เป็นเกมใน RPG Open World จากทางผู้พัฒนา The Gentle Bros ตัวเกมวางขายในปี 2017 ซึ่งเกมนี้จะให้ผู้เล่นนะครับได้รับบทเป็นแมวสีเหลืองตัวหนึ่งที่ต้องคอยออกผจญภัยในการทำ quest ต่างๆ และต้องช่วยเหลือพี่สาวของตัวเองที่ถูกลักพาตัวไป ซึ่งตัวเกมจะมีความผสมผสานกลิ่นอายความเป็นยุคกลาง ซึ่งภายในเกมผู้เล่นจะได้เลือกอาวุธต่างๆ มากมาย ทั้งดาบ ธนู ชุดเกราะหรือว่าคาถาเวทมนต์เพื่อนำมาต่อสู้กับศัตรูตลอดทาง มีการจับคู่เซตไอเทมเพื่อให้เรานั้นมีพลังมากขึ้นได้ด้วย รวมถึงตัวศัตรูก็จะมีการโจมตีที่หลากหลาย เราเนี่ยก็จะต้องกลิ้งหลบการโจมตีต่างๆของศัตรูด้วย ซึ่งเกม Cat Quest เนี่ยเปิดให้เล่นหลายแพลตฟอร์มมากครับ ทั้ง PC iOS Android Switch หรือ PS4 ซึ่งเกมนี้ในเวอร์ชัน Steam นะครับวางขายอยู่ที่ราคา 289 บาท นอกจากนี้ตัวเกมยังมีภาค 2 ด้วยนะ Fistifuff เมื่อไหร่ก็ตามที่เหล่าแมวเหมียวไม่ได้อยู่ในสายตาของมนุษย์ เมื่อนั้นเองก็จะเกิดสงครามการต่อสู้แย่งชิงระหว่างพวกแมวขึ้น Fistifuff เป็นปาร์ตี้เกมแนวแอคชั่นสุดน่ารักจากทางผู้พัฒนา Playfilo Studio ที่วางจำหน่ายออกมาในปี 2021 โดยเกมนี้นะครับจะให้เราได้รับบทเป็นน้องแมว ที่ต้องแย่งชิงต่อสู้กับแมวตัวอื่น ด้วยวิธีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการตบ การข่วน การเตะ การขว้างปาสิ่งของต่างๆ หรือแม้กระทั่งการใช้พลังวิเศษก็แล้วแต่ อีกทั้งเรายังสามารถปรับแต่งแมวของตัวเองให้มีความโดดเด่นไม่เหมือนใครก็ได้ รวมถึงตัวเกมนี้ยังสามารถเล่นกับเพื่อนได้ถึง 4 คน เพื่อเพิ่มความนัวในการต่อสู้อีกด้วย ซึ่งตัวเกมนี้วางจำหน่ายอยู่บนร้านค้า Steam ครับ ในราคา 699 บาท รวมถึงในเวอร์ชัน Nintendo Switch ก็มีเช่นกัน Cat Go Fishing Cat Go Fishing เป็นเกมแนวชิลๆที่จะให้เรานะครับรับบทบาทเป็นเจ้าแมวขาวนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง ใช้ชีวิตอยู่กับการจับปลาไปวันๆ ซึ่ง Cat Go Fishing นะครับถูกพัฒนาโดยทาง Cat 5 Game มาจำหน่ายเมื่อปี 2015 ซึ่งในช่วงเริ่มต้นนะครับตัวเกมจะมอบเบ็ดและเหยื่อพื้นฐานให้แก่ผู้เล่น โดยเรานะครับจะต้องใช้ในการตกปลาและเอาพวกมันไปขาย และก็เอาเงินนะครับมาพัฒนาอุปกรณ์ของเราไม่ว่าจะเป็นเรือระเบิดหรือว่าเหยื่อ เพื่อให้เรานะครับมีความสามารถในการจับปลาที่มีขนาดใหญ่ขึ้น และก็จับปลาทะเลที่ลึกมากยิ่งขึ้นได้สำหรับเกม Cat Go Fishing วางจำหน่ายอยู่บนร้านค้า Steam ในราคา 169 บาท อีกทั้งตัวเกมยังมีเวอร์ชันมือถือผ่านระบบ Android อีกด้วย A Street Cat Tale A Street Cat Tale เป็นเกมแนว Simulation จากทางผู้พัฒนา Freemo Dev มาจำหน่ายออกมาในปี 2019 โดยตัวเกมนะครับจะเล่าเรื่องราวลูกแมวน้อยตัวหนึ่งที่พลัดหลงกับแม่ตัวเอง ซึ่งเราตัวผู้เล่นนะครับจะต้องพาลูกแมวตัวน้อยนี้ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ คนใจร้าย ความหิวและอื่นๆอีกมากมาย เพื่อให้ลูกแมวตัวนี้เนี่ยครับมีชีวิตอยู่รอดจนกว่ามันจะเจอครอบครัวของมันอีกครั้ง รวมถึงเกม A Street Cat Tale ยังมีฉากจบหลายรูปแบบ ซึ่งบางฉากจบก็จะเป็นฉากจบที่น่าเศร้า แสดงให้เห็นถึงความโหดร้ายของแมวจรจัด ที่ต้องพบเจอกับอะไรมากมายบนท้องถนน โดยเกม A Street Cat Tale เป็นเกมที่เปิดให้บริการหลายแพลตฟอร์ม ทั้ง PC iOS Nintendo Switch และก็ PS4 ซึ่งในร้านค้า Steam วางจำหน่ายอยู่ที่ราคา 99 บาทเท่านั้น Copycat Copycat เป็นเกมแนว adventure เน้นการเล่าเรื่องจากทางผู้พัฒนา Spoonful of Wonder ที่จะให้เราเนี่ยครับได้รับบทเป็นดอน ลูกแมวที่กลัวการเข้าหาผู้คน จนกระทั่งวันหนึ่งมาได้เจอกับเจ้าของใหม่อย่างโอลิฟ และเมื่อเวลาผ่านไปนานเข้าความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยก็จะค่อยๆพัฒนาและค่อยๆเยียวยาซึ่งกันและกัน ซึ่งภายในเกม Copycat ผู้เล่นจะได้สัมผัสกับชีวิตแบบแมวๆ ทั้งการปีนขึ้นหลังคา มุดตามตอกซอกซอย หรือการวิ่งไล่จับนกเป็นต้น นอกจากนี้เรายังได้สำรวจคุณค่าของสายสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับสัตว์ กับคำถามที่ว่าเมื่อไหร่กันนะที่มนุษย์เนี่ยแก่เกินกว่าที่จะดูแลสัตว์ของพวกเขาได้ โดยเกม Copycat นะครับมีกำหนดวางจำหน่ายในปี 2022 นี้บนร้านค้า Steam Cat Tale Cat Tale เป็นเกมแนว RPG 2D สุดน่ารัก จากทางผู้พัฒนาอย่าง Falcon Development วางจำหน่ายออกมาในปี 2017 ซึ่งเราผู้เล่นนะครับจะได้รับบทเป็นแมวป่า ที่จะได้เข้าไปอยู่ในอาณานิคมของแมว ซึ่งเราเนี่ยครับจะต้องออกตามล่าหาอาหาร ต่อสู้กับแมวตัวอื่นที่บุกรุกเข้ามาในเขต มีการออกไปสำรวจรวบรวมสมุนไพรพบปะกับแมวตัวอื่น ในแผนที่แบบ Open World เลย รวมถึงเรายังสามารถแต่งงานมีลูกกับแมวตัวอื่นได้ และเมื่อเวลาผ่านไปถึงจุดๆหนึ่งผู้เล่นนะครับก็ยังสามารถสร้างอาณานิคมของตัวเองได้ พร้อมทั้งยังสามารถปรับแต่งเหล่าแมวๆที่มาเข้าร่วมอาณานิคมของเราได้ด้วย ซึ่งตัวเกม Cat Tale นะครับวางจำหน่ายอยู่บนร้านค้า Steam ในราคา 239 บาท และก็ลงให้กับเครื่อง Nintendo Switch ด้วย รวมถึงในปี 2023 ทางผู้พัฒนานะครับก็มีแผนจะปล่อยเกมภาคต่ออย่าง Cat Tale Wildwood Story ให้เราได้เล่นกันด้วย The Battle Cat เมื่อเหล่าเหมียวเหมียวถูกศัตรูลุกลานถึงหน้าบ้านตัวเอง จึงเป็นเหตุให้เจ้าเหมียวพวกนี้ออกมาปกป้องถิ่นที่อยู่ ให้รอดพ้นจากอันตรายที่เข้ามา Battle Cat เป็นเกมมือถือแนว Tower Defense จากผู้พัฒนา Ponos ที่เปิดให้เล่นในปี 2012 ครับ โดยตัวเกมผู้เล่นจะต้องบริหารทรัพยากรเพื่อนำมาใช้สร้างเหล่าแมวๆในการต่อสู้ ปกป้องหรือโต้กลับศัตรู ซึ่งพอจบแต่ละด่านเราก็จะได้เงินมาอัปเกรดเหล่าทหารแมวของเราได้ โดย gameplay มันก็สไตล์ Tower Defense นั่นแหละ แต่ที่มันสนุกก็คือเมื่อเราอัปเกรดเหล่าทหารแมวเราไปเรื่อยๆเนี่ย ตัวแมวเหมียวนอกจากที่มันจะแข็งแกร่งขึ้นแล้ว มันก็จะวิวัฒนาการ เปลี่ยนไปจนเกินกว่าจะเรียกแมวได้อีกต่อไปแล้วอะกลายเป็นกึ่งมนุษย์ กลายเป็นหุ่นยนต์ กลายเป็นผี หรือแม้กระทั่งกลายเป็นเทพ โอ้ ตลกดีเหมือนกัน ซึ่งเกม The Battle Cat เปิดให้เล่นฟรีในหลากหลายแพลตฟอร์มครับ ทั้ง iOS Android Nintendo Switch และก็ Nintendo 3DS Timeline สำหรับเกมสุดท้ายในวันนี้ก็คือ Timeline เกมแนว Puzzle Adventure จากทางผู้พัฒนาชาวไทยอย่าง Uanic Studio ที่วางจำหน่ายไปเมื่อปี 2020 และสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศเราอย่างมาก ทั้งในด้านกราฟิกที่น่ารักรวมถึงไอเดีย gameplay ที่ดูแปลกใหม่ ซึ่งตัวเกมจะพูดถึงสาวน้อยที่ตื่นมาในสถานที่แห่งหนึ่ง และเธอนั้นอยากจะหาทางกลับบ้าน พร้อมกับน้องแมวคู่ใจที่พบเจอกันระหว่างทาง โดยคอนเซปต์ไอเดีย gameplay ของเกมนี้นะครับก็คือการที่เราเนี่ยจะสามารถบังคับเวลาเหมือนการกรอเทปเล่นหนัง เพื่อใช้หลบสายตาหรือการมองเห็นของศัตรูต่างๆ และนอกจากการบังคับตัวละครสาวน้อยนั้น เรายังสามารถบังคับเจ้าตัวละครแมว เพื่อให้มันนะครับช่วยเราในการผ่านด่านต่างๆ ซึ่งความสามารถของเจ้าแมวตัวนี้ก็มีกระทั่งการส่งเสียงเพื่อหลอกล่อศัตรู การเข้าไปในที่แคบๆช่องเล็กๆ เป็นต้น โดยเกม Timeline นะครับวางจำหน่ายอยู่บนร้านค้า Steam ในราคา 329 บาท และเวอร์ชัน Nintendo Switch ก็มีด้วย รวมถึงทางผู้พัฒนานะครับยังมีการเปิดตัวโปรเจกต์ spin-off ที่ชื่อว่าโปรเจกต์ Steampunk ซึ่งมันคือเกมภาค spin-off ของเกม Timeline นั่นเอง ซึ่งเราก็ต้องติดตามกันต่อไป ก็จบแล้วครับกับเกมทั้งหมดที่พูดไป หวังว่าคอนเทนต์นี้เหล่าสาวกทาสแมวทั้งหลายน่าจะอิ่มใจกันไม่น้อย และก็ต้องบอกอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากข้อมูลผิดพลาดประการใดทางเราก็ต้องฝากขออภัยไว้ด้วย รวมถึงใครที่มีเกมแมวอื่นๆที่ผมไม่ได้พูดไป ท่านก็สามารถแนะนำเกมไว้ที่ทางคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย และถ้าหากว่าใครชอบใจคลิปนี้ ผมก็ต้องฝากให้ท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อให้เรา G-Content มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ และวันนี้กับผมบาสก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ